สวัสดีค่ะ คณะผู้จัดทำขอนำเสนอสินค้าโอท็อปของจังหวัดนนทบุรี ผลิตภัณฑ์จักสานจากต้นกระจูด จัดทำโดย หนึ่ง นางสาว Sureerat Wiwekdang รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์ สองศูนย์หก ศูนย์หนึ่งห้าเก้า สาขาการจัดการ สอง นางสาวอิสรีนาควิสุทธิ์ รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์สามสาม สาขาบัญชีบัณฑิต สาม นางสาวพิมประภาวงศ์น้ำโจ้ รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์ สองศูนย์หก ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ สาขาการจัดการ สี่ นายสุเมคินบุญชื่น รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์แปดสอง สาขารัฐประศาสตร์ ห้า นายคุณากรเนตรผาบ รหัสนักศึกษา หกสองศูนย์ สองศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เสนอ อาจารย์ดรนิรนุชเนื่องวัง รายงานฉบับนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชา เอ็ม จี สี่ หนึ่งศูนย์สาม การจัดการเชิงกลยุทธ์ ประวัติความเป็นมา กลุ่มวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมจักสานกระจูดบางไทร เป็นผู้ประกอบการโอท็อปซึ่งผลิตสินค้าหัตถกรรมจากสานจากต้นกระจูด เป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดนนทบุรี จากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ได้สะสมและสืบทอดมา เป็นเวลายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ทำให้มีผลิตภัณฑ์ มีเอกลักษณ์เฉพาะของจังหวัดนนทบุรี ได้รับคัดสรรเป็นสินค้าหัตถกรรมคุณภาพ และได้รับมาตรฐานสินค้าโอท็อประดับประเทศ ผลิตภัณฑ์กระจูดที่ได้รู้จักจากสินค้าหัตถกรรมโอท็อป เช่น เสื่อกระจูด ตะกร้ากระจูด กระเป๋ากระจูด ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนไทย จนปัจจุบันกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมจักสานกระจูดบางไทร ได้พัฒนารูปแบบของสินค้าหัตถกรรม ให้มีความหลากหลายและทันสมัย โดยใช้การจักสานและตัดเย็บ เช่น กระเป๋าเดินทางแบบมีล้อ แฟ้ม ปกเมนูร้านอาหาร กระเป๋า บรรจุภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ข้าวสารจากวัสดุธรรมชาติ เป็นต้น เพื่อให้สินค้าหัตถกรรมตรงตามความต้องการของลูกค้ามากที่สุด เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าที่จัดจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไป มีหลากหลายรายการอาทิเช่น กระเป๋า กระจาด กระบุง เป็นต้น ราคาสินค้า กระเป๋า ราคาเริ่มต้นที่ใบละ สองร้อย บาท กระจาด ราคาเริ่มต้นที่อันละ แปดสิบ บาท กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย เพศชายหญิง กลุ่มนักศึกษา วัยทำงาน และวัยผู้ใหญ่ อายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป พันธกิจ เป็นผู้นำผลิตภัณฑ์จักสานจากต้นกระจูด หนึ่ง จำหน่ายตลาดระดับประเทศ ตลาดนัดจตุจักร สอง สร้างความแตกต่างจากสินค้าประเภทเดียวกัน สาม พัฒนาแบบอย่างต่อเนื่องภายใน สาม เดือน สามารถมีรูปแบบใหม่ สิบ แบบ สี่ ผลิตตามแบบที่ลูกค้าสั่ง ห้า เพิ่มช่องทางการจำหน่ายในอนาคต หก รักษาคุณภาพและมาตรฐานผลิตภัณฑ์ เจ็ด อนุรักษ์และรักษาสิ่งแวดล้อม สถานที่ผลิตและจำหน่าย ผลิตภัณฑ์จักสานจากต้นกระจูด ที่อยู่ เก้าสิบทับหนึ่งสี่เจ็ด หมู่ สาม ซอยโรงเรียนป่าไม้อุทิศ ตำบลบางรักใหญ่ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ชื่อชื่อผู้ประสานงาน นายประยูร ภูลขาว โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า แปด แปด ห้า สาม เจ็ด เฟซบุ๊ก กระจูดไทย ตัวอย่างสินค้า วันนี้คณะผู้จัดทำขอนำเสนอเป็นกระเป๋าจากต้นกระจูด คณะผู้จัดทำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ